สวัสดีครับผมตาล Sugar Walker หลายคนไม่รู้นั่งสมาธิไปเพื่ออะไรวันนี้ผมมีคำตอบครับ เริ่มที่จิตสงบความรู้สึกจะเป็นยังไงให้นึกถึงตอนที่เราใกล้จะหลับช่วงนั้นความรู้สึกของเราจะไม่คิดอะไรเลยเพราะเราหลับนั้นคือจิตสงบนั่นเองแต่การหลับก็คือการขาดสติร่างกายกับจิตใจก็พร้อมที่จะพักตามกันแต่หลักของสมาธิคือจิตสงบแต่ต้องมีสติดังนั้นวิธีทำสมาธิให้ได้ง่ายให้ได้เร็วคือจำช่วงที่จะหลับให้ได้ว่าเป็นอย่างไรและเมื่อสงบแล้วสติต้องตามมาทันทีมีสติมีไว้ให้รู้สึกตัวให้รู้ทั้งภายนอกและภายในเพราะสติจะเป็นตัวบอกเราว่าไม่ว่ารอบตัวเราจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือกลิ่นถ้าคุณเผลอไปสนใจจิตนั้นจะไปอยู่กับเสียงหรือกลิ่นทันทีเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปสนใจเพราะการทำสมาธินั้นคือให้จิตอยู่กับตัวคุณส่วนสตินั้นมีเอาไว้ให้รับรู้แค่นั้นพอกำหนดลมหายใจทุกวันนี้คุณหายใจได้ตามธรรมชาติเราไม่ต้องไปบังคับหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเพราะบางคนอาจจะทำได้และบางคนอาจจะทำไม่ได้เหมือนเราไปบังคับให้ร่างกายหายใจตามคำพูดนั้นให้จิตเราสงบกับคำพูดแต่คุณก็ต้องมีสติทั้งภายในและภายนอกเช่นกันสมาธิควรนั่งท่าไหนบางคนนั่งสมาธิท่าขัดสมาธินานๆก็มีปวดขาบ้างเหน็บชาบ้างการเลือกท่านั่งนั้นถ้านั่งแล้วจิตสงบตรงนี้น่าจะสำคัญและดีกว่าอาจจะพิงผนังพิงโซฟาหรือนอนไปเลยก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิแต่ก็อาจจะทำให้คุณหลับไปเลยเพราะฉะนั้นต้องมีสติในการทำสมาธิด้วยสมาธิควรนั่งนานแค่ไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของแต่ละคนบางคนนั่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่เราไม่รู้หรอกว่าจิตเขาฟุ้งซ่านแค่ไหนแต่ถ้าคุณทำสมาธินิ่งได้2นาทีตลอดการนั่ง2นาทีคุณอาจจะได้ผลมากกว่าการนั่งเป็นชั่วโมงแล้วนิ่งได้2นาทีสุดท้ายดังนั้นไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาอยู่ที่จิตคุณต้องสงบและมีสติเท่านั้นส่วนจะหลับตาหรือลืมตาก็แล้วแต่สะดวกสมาธิอยู่ในขั้นภาวนาเราควรจะเริ่มจากทานศีลก่อนและการทำสมาธิของคุณจะง่ายขึ้น